ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ช่องด้วยนะครับ ทนรอทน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  สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่กับช่องอนะอชิ พี่น้องจอมป่วนนะครับ วันนี้เราจะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีกัน แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นมาม่าเผ็ดชีส ซึ่งพี่อนะไม่รู้ว่ามันจะเผ็ดหรือไม่เผ็ด เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ตอนนี้พี่อนะขอไปตัว ไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวมาเจอกันพี่อนะอาบน้ำเสร็จ โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่อนะขอไปอาบน้ำก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่นะครับ มาม่าเกาหลีรสชีสของอานะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้อานะมาชิมกันเลยนะครับ
เดิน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 เรียบร้อยมาม่าชีสของเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปทานกันนะครับ
ไป อ่ะ
โอ้โห มันจะเผ็ดเกิน ลักษณะดูใต้ล่าง เผ็ดซีดแน่ฉัน
ใส่นิดเดียวนะอันเนี้ย
แต่ชีสเนี่ยมันจะนุ่มกว่า นุ่มเนียน
อ้าวคนให้ทั่วครับ คนให้ทั่ว
อาป้าไทยตัวอันนั้นเสร็จยังเนี่ยหนูจะได้ดู
กินเลย
ขอไปเอาน้ำก่อน
ฮะ
เอ็นสีก็เสร็จ
เอาไปเอาน้ำ โอเค โอเค
ซีดและแค่เห็น
เห็นสีก็ซีดแล้วเหรอ
อ่าแค่เห็นสีก็ซีดแหละ
เป็นไงบ้างครับอันนะ
อร่อยนี่พี่นะเอาสาหร่ายที่เราไปซื้อมาเอามากินด้วย จะได้แก้เผ็ดด้วย
อ๋อ งับ โอ้โห อือหือ อืม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวร่วง อ๋อ เนี่ยเหรอ ใส่สาหร่ายเพิ่ม
อืมอร่อย
โอ้โห ดูท่า
อร่อย
โอ้โห
มีข้าวเหนียวด้วยเรามาใส่แบบ
ไหนไหนดูสิ โอ้โห มาม่าเผ็ดเกาหลีมีข้าวเหนียวด้วยกินกับข้าวเหนียว
อืม
โอ้โห สุดยอดสูตรไหนเนี่ย
สูตรลับของแกงกะหรี่อันนะ
อืมมั่วแหละ
<laughs> สูตรของอันนะสูตรของมาม่าเผ็ดเกาหลีชีสของสูตรของอันนะ
อ๋อสูตรนะเองใช่ไหม
ใช่ อืมกินสาหร่ายกับข้าวเหนียว
อือหือข้าวเหนียวแก้มเผ็ด
กินสาหร่ายกินสาหร่ายเสร็จก็กินข้าวเหนียวต่อ
อ๋อแล้วนี่เผ็ดไหมเนี่ยเนี่ย
อืมเผ็ดเลย
เผ็ดไหมรสชีสไม่เผ็ดเหรอ รสชีสไม่
มันเผ็ดอ่ะมันเผ็ดเอาปลาใส่ยังไงก็ไม่รู้มันเผ็ดเหมือนเดิมมันไม่เห็นได้กลิ่นชีส
อ๋อ รสชีสยังไงก็เผ็ดใช่ไหม
แต่อร่อย
อ๋อเผ็ดแต่อร่อยโอเค รอบนี้
ยอด
รอบนี้ไม่วิ่งนะ เผ็ดทนได้นะ เอาแก้วน้ำมาวางไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหก
อร่อย เผ็ดแต่อร่อย
โอเค
ทุกคนดูนี่สิ โอ้
เอากินกินหนูกินให้หมดเร็วๆใกล้
คนเนี้ย
อ่าครับ
สาหร่าย นี่
อืม อ่ะโหแกมข้าวเหนียวด้วยจัดเลย โอ้โห อือหือ
ยอด
ยอด
อ่าสำหรับวันนี้พี่อนาขอตัวไปกินมาม่าเผ็ดเกาหลีก่อนสำหรับวันนี้ พี่อนาขอ เพื่อหนึ่งไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับกดแชร์กด
ครับ
subscribe กดกระดิ่งที่ช่องพี่อนาด้วยนะครับ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ นี่จะกินหมดไหมเนี่ยวันนี้
หมด
หมดนะเอาให้หมดนะ
อืม
โอเคเจอกันใหม่คลิปต่อไป